ครับวันนี้เรามาแต่งค่าวก้อมต่อนะครับมา แต่ค่าวก้อมครั้งนี้มันเป็นการเป็นค่าวก้อมที่จะเอาไปจ้อยนะครับอ่ามันยังไม่ได้บอกท่านตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ค่าวก้อมเนี่ยมันมีหลายหลายแบบนะครับถ้าเรานำไปจ้อยเราก็บัสติก ฉันทลักษณ์เท่าใดนะครับมาก็บังคับเท่าใดนะครับมาก็เขียนกันไปนะครับ แต่ครั้งนี้มันจะเอาไปจ้อยนะครับ เพราะนั้นก็ ฉันทลักษณ์นั้นมันก็จะเป็นแบบเบ้าของท่านพญาพรหมนะครับ ในค่าวสี่บทนะครับ อ่า ก็ ก็เน้นนะครับเน้นจะต้องเป็นอย่างอี้นะครับอ่า อันนี้เอาไปจบไป อืม หนึ่งบาทกับหนึ่งหนึ่งวรรคนะครับอ่าบาทที่หนึ่งก็คือเป็นบาทก้อมนะครับก็ หากฮักแต่ขอเจิญแว่หา ที่ไหนบอกมา จะไปเจอเจ้า นะครับอ่าเห็นไหมอันนี้อันนี้ปกติมันก็จ้อยได้แล้วนะครับอ่า บาทเดียวก็จ้อยได้แล้วนะครับจ้อยสั้นๆนะครับอ่าทีนี้ก็มาขึ้นบาทสองนะครับได้ไป ได้ไปวรรคหนึ่งแล้วนะครับอ่า ได้ไปวรรคหนึ่งก็คือ ป้อน้องขอนะฮะอ่าเน้นนะครับเน้นตรงนี้นะครับเน้นให้มันเป็นเสียงจัตวา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามันได้ก็เอาสามัญก็ได้นะครับ เพราะว่าในการทำนองจ้อยบางทำนองนั้น ถ้าเสียงจัตวาอยู่นี่มันก็สามารถเอื้อนให้ยาวได้นะครับอ่า แต่ถ้าบ่มีก็มันเป็นอย่างนั้นไม่ต้องเอื้อนนะครับอ่า เอาเรามาต่อเลยนะครับอืม ในระหว่าง วรรค ที่หนึ่งของบาทที่สองเนี่ยนะครับกับวรรคที่สองเนี่ยนะครับเห็นไหมครับวรรคที่สองนี่จะต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับมาเพราะ มันไป อ่า สัมผัสกับใต้ วรรคที่สี่ของบาทก้อมเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะเสียงโทพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องลงเสียงโทพิเศษนะเจ้า ก็จะต้องมีเข้ามีเฝ้ามีเล่ามี อย่างสระเอาเสียงโทพิเศษนั่นแหละครับอ่าก็ก็เกี่ยมไว้ให้ดีนะครับ ป้อน้องขอนะครับป้อน้องขอ ที่นี่ อ่าที่เม็ดจุดปะตรงนี้นะครับเห็นไหมครับท้ายวรรคที่หนึ่งกับ ต้น วรรคที่ กำต้นวรรคที่สองสองกำเนี่ยนะครับมา จะสัมผัส อ่าก็ได้บ่สัมผัสก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดประนะครับ ที่ อ่าคือสัมผัสอักษรนะสัมผัสสระนะครับ สัมผัสสระ แต่ถ้าสมมติว่าจะสัมผัสสระเฮาก็ เป็นสัมผัสเนื้อเรื่องนะครับอย่างข้างบนเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าส่วนส่วนนี้กับ ในข่าวท่านพญาพรหมก็ไม่ได้เน้นอย่างนักหนานะครับอ่าแต่ หากฮักแต่ขอเจิญแว่หาเห็นไหมมันก็ไม่ได้สัมผัสนะครับสองกรรมเนี่ยนะฮะ แต่มันเป็นกรรมอู้ติดต่อเนื่องนะครับอ่าก็เฮาก็ ก็ ก็ก็เว้นกันไปนะครับคือมีสองแบบกันแล้วกันอ่ามีคือสัมผัสด้วยเนื้อเรื่องและสัมผัสด้วยสระไอ้น่ะมีสองอย่างนะครับอ่าเน้นอย่างนั้นนะครับ เอามาต่อเลยนะครับป้อน้องขออ่าอันนี้ต้องลง อ่าเสียงโทพิเศษสระเอาด้วยนะครับอ่าบอเห็นไหมบออ่า ขอแล้วก็บอนี่มัน มันอ่ามันสระเดียวกันนะครับอ่าบอนะฮะ บ่อนะครับบ่อฮะขอกับบ่อนี่สัมผัสกันแล้วใช่ไหมได้ได้กันแล้วบ่อนี่ก็บ่จำเป็นจะต้อง อ่าอย่างนี้มันบ่ออ่าโบราณเปิ้นเปิ้นบอกว่ามันเป็นบ่อน้ำนะเปิ้นบ่เขียนละเปิ้นเปิ้นจะเอาเต้าเอี้ยนะครับเต้าเอี้ยนะฮะ อ่าเต้าเอี้ยมัน หรือหรือบางท่านก็เขียนเต้าเอี้ยนะครับบ่อนะครับบ่อ อ่าเป็นกรรมพิเศษนะครับเป็นเปิ้นเปิ้นบอกว่าเป็นกรรมพิเศษนะครับอ่าคือคือหมายคำว่าบ่อไม้นะครับอ่าอย่างนี้นะครับอาจจะ กับบางท่านกับบ่ใส่ไม้เยาะก็ก็บ่เป็นอย่างนะครับก็ก็อืมก็คือมันเป็นกรรมพิเศษนะครับบ่อไม้นะครับบ่อไม้ บ่อ บ่จอบบ่จอบบ่ซอบบ่บ่ซอบหรือบ่จอบนะครับมา บ่จอบหรือบ่ซอบแล้วครับมันเขียนได้สองอย่างนะครับจอบกับซอบนะครับอ่าถ้าจอบ จอบมันก็ อ่าตัวจ้านะครับ จอบ จอบจอบจอบมาเห็นไหมเสียงโทนะครับมาถึงแม้จะเป็นเสียงโทตาย ก็คือเสียงโทนะครับมาจอบจอบจอบเห็นไหมจอบเสียงโทนะครับเพราะนั้นใจตัวจ้านะครับจอบ อ่า อ่าอันนี้จอบแล้วนะครับอ่าหรือ บอสอบก็ได้นะครับบอสอบก็ได้นะครับ แล้วแล้วแต่นะครับอ่าแล้วแต่สัมไผ่ ป้อน้องขอบ่สอบก็บ่จอบอืมบ่จอบหรือบ่สอบนี่ก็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 ได้ทั้งนั้นนะบ่สอบบ่สอบ ก็ เลือกเอาให้กำนะครับเอาจอบดีกว่าแล้วเพราะว่ามันจะได้ อ่าเพราะว่าจะได้จะได้เปรียบเทียบนะถ้าบ่สอบนี่มาได้เปรียบเทียบแล้วนะครับว่ามันมันเสี่ยงอย่างไรนะครับอ่าบ่จอบนะครับบ่จอบนี่จะได้ จะได้ฮู้กำล้านนาไปตัวนะครับบ่จอบ บ่จอบ ขี้เหล้า นะครับมาขี้เสียงโทพิเศษนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับขี้ก้าเห็นไหมใจตัวขะนะครับใจตัวขะนะครับ ใจตัวขะนะครับขี้เหล้า ฮะเหล้าเสียงโทพิเศษนะครับใจตัวละนะครับอืมละ ตัวละนะครับมาเป็นอักษรสูงตัวละเป็นอักษรสูงแล้วนะครับเหล้า นะครับมา เหล้า เรานี่ ไม้เก่านี่จะต้องใส่ ไม้ จะต้องใส่ไม้ซัดนะครับถ้ามันมันจะเป็น ไม้โกวาลีไปอะครับเป็นโล่ เป็นโล่นะครับต้องใส่นะครับใส่ไม้ซัดนะครับมาอย่าลืมนะครับไม้เก่านี่นะครับ อย่าลืมเลยทีเดียวนะครับมา อ่าเล่า ให้แม่ได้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 ทีนี้เรามา เรามาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองดูนะครับ ภาษาปริวรรตแบบที่สองก็คือการยืมเอา อ่า อักษรไทยนะครับมา มาปรับเทียบนะครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานี่นะครับแล้วก็ประกอบคำขึ้นไปก็ แบบภาษาไทยนะครับแต่ก็อย่างว่ามันก็ต้อง ผสมกันภาษากันไปนะครับเพราะว่า บางครั้งสระมันมาตรงมาเหมือนกันนะครับมา มันก็จะต้อง บูรณะศัพท์ตัวนะครับมานะ ข้อตกลง การปฏิวัติปีสองแปดก็คือมีการบูรณะศัพท์ไปตัวนะครับอ่าบ่อนะครับบ่อ บ่อเห็นไหมอ่าไม้ อ่าไม้นิกหิตหรือไม้กังมนเนี่ยนะก็ห้องบ่ต้องเอามาแล้วมันเป็นประกอบไม้ก่อนะครับมา เอาเอาแค่ไม้เยาะนี่มาพอแล้วอันนี้ก็บอแล้วนะครับอ่านอ่านเป็นบอแล้วนะครับ <coughs> โทษทีครับ เอ้วัดจะมาแล้ว บจอบนะครับอ่าตัวจะนะครับอืมจะอ่าจะก็ยืมตัวชอช้างเนี่ยนะครับ ยืมตัวชอช้างมาเป็นนะครับมา จอบนะครับมาบจอบนะครับ อ่าถ้าเป็นตัวซะก็ตัวสอบบ่สอบบ่สอบขี้เหล้าบ่สอบบ่จอบอ่าก็ก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะเอา ถ้าสอบก็เป็นตัวซะนะครับเป็นตัวโซโซนะครับขี้เหล้า อ่าตัวขะนะครับมาไม้กี่ฮะไม้ขอจ้างเห็นไหมอันนี้นะฮะขี้เสียงโทพิเศษนะครับ เหล้า อ่าเหล้า ตัวละนะครับมาตัว ฮะก็ตัว อันนี้เป็นตัวละนะครับมาตัวละนะครับมา เหล้านะฮะไม้ซัดนี่เราก็ไม่ต้องเอามาแล้วนะครับไม่ต้องเอามาแล้วครับ เพราะว่าการประกอบคำแบบภาษาไทยก็อันนี้ก็เล่าแล้วนะครับเล่าเห็นไหมครับ อันนี้อ่านแบบภาษาล้านนานะครับก็คือใช้หลักการภาษาล้านนาเพราะว่า ยืมเอาอักษรไทยเพิ่นมาปรับเทียบเรียบร้อยแล้วเป็นตัวคะนะครับเป็นตัวละนะครับมาขี้เหล้าเสียงโทพิเศษนะครับมาอ่านขี้เหล้านะครับมาทีนี้ เอามาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ อันนี้คือการที่ ฟังเสียงนะครับหลักการ หลักการของการเสียงภาษาปริวรรต แบบที่สามนี่คือการฟังเสียงภาษาล้านนาทางบนหมดนะครับ ออกมาอย่างไรก็ สะกดเอาภาษาไทยสะกดเขียนไปอย่างนั้นนะฮะแต่ก็อย่างว่านะครับ เนื่องด้วยระบบการผันเสียง ของภาษาล้านนากับภาษาไทยมันบ่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นมันก็จะไปบัดตรงบัดตัดกันที่เสียงโทพิเศษนั่นน่ะขี้เหล้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าในภาษาไทยเปิ้นจะสะกดออกมาแล้วเปิ้นจะออกมาเป็นเสียงโทปกตินะครับ ขี้เหล้าเห็นไหม ท่าน ในภาษาล้านนามันขี้เหล้าเห็นไหมโทพิเศษนะทีนี้มันมันก็จะต้องปรับเปลี่ยน สุดแล้วแต่ไผ่มันนะครับมาจะจะมา อืม จะเขียนได้ก็สุดแล้วแต่นะครับเพราะว่าในภาษาปริวรรตแบบที่สามนี่มันก็ มันก็เปิ้นก็ บอกให้กว้างๆไว้บ่ได้ว่าเอาภาษาไทยมาเขียนเนี่ยนะแต่มันเปิ้นไม่ได้ฮู้ปัญหาแล้วก็ว่ามันมันมาตรงมาตัดกันนี้นะครับอ่าเอามาเขียนเลยนะครับบอ อ่าบอเนี่ยอ่าเห็นไหมอ่าได้ยินเสียงบอแล้วฮะภาษาไทยเบอร์เขียนนะบอจอบมาจอบนะครับ ตัวนี้เราจะต้องเอาตัวจอจานเขียนแล้วนะครับอืมจอบได้ยินเสียงจอบเนี่ยมันต้องอ่า อันนี้มันจอบนะครับอ่าจอบนะครับจอบจอบก็ใส่ไม่โทแล้วครับมาจอบเสียงโทนะครับมา เสียงโทตายแต่มันก็อืมเฮาอู้ถึง หลักการแล้วมันก็ ก็สุดแล้วแต่นะครับมาเพราะว่าอันนี้มันเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับอาจจะบรรทุกรับ ภาษาไทยแน่นๆก็ก็มาเป็นอย่างนะครับอ่ามันจอบนะครับอ่าจอบเสียงโท บ่จอบอืม ขี้อ่ามาเจอเสียงโทพิเศษแล้วนะฮะ เสียงโทพิเศษนะ ขี้อ่าอันนี้มันขี้นะครับเอาเอาเอาลวดกันเลยฮะ ขี้เหล้านะครับเห็นไหม ถ้าเขียนเต้าอี้มันขี้เหล้านะครับอืมเห็นไหม เสียงมันแค่เสียงโทพิเศษไอโซธรรมดานะครับมาเนี่ยนะขี้นะฮะ ป้อเห็นไหมเท่ากันนะอ่าขี้ป้อขี้พ่อเห็นไหม มันบอกขี้เห็นไหมฮะขี้ ป้อฮะมันคนละเสียงนะครับอ่าขี้กับป้อเนี่ยนะขี้ อ่าเสียงโทพิเศษขี้ป้อเห็นไหม ขี้เหล้าป้อเห็นไหมอันนี้เท่ากันนะเสียงโทนะครับเห็นไหมฮะมันเป็นเสียงโทปกตินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาจะให้เขียนให้คนอื่นคนทั่วไป ได้อ่านนี่มันก็จะออกไปเป็นเสียงธรรมดานะครับมันก็จะเป็นพระเลิศเจิดจ้าดเป็นบทนะครับมา เพราะฉะนั้นในแบบของผมนะครับมาผมก็ได้เอาจุดประดับไว้นะอย่างก้าเนี่ยไหม กากาก้า ก้ากากาเห็นไหมเขียนได้กู้เสียงแล้วครับอืมผมเอาจุดประดับไว้อย่างนี้ก็บังคับนะครับ เพื่อฮื้อไผ่กระจ้างที่เข้ามาอ่านในแบบฉบับที่ผมเขียนเนี่ยนะภาษาปริวรรตแบบที่สามนี่นะครับ ก็เพื่ออ่านกรรมที่มีจุดประกอบกับไม้โทเนี่ยนะหลังที่มีไม้โทเนี่ยฮื้อระวังไว้นะครับฮื้ออ่านออกเป็นเสียงโทพิเศษนะครับ ไม่ใช่เสียงโทธรรมดานะครับอ่าถ้าสมมติว่าไม้โทอย่างนี้เป็นตัวป้านี่ก็เสียงโทธรรมดานะครับเห็นไหม อันนี้ไม้โทตัวตัวหน้าตัวนอหนูเนี่ยนะครับอันนี้มันต้องเป็นเสียงตีแน่ๆครับภาษาล้านนากับตีนะครับภาษาไทยก็ต้องตีนะครับเห็นไหม ป้อน้องขอ บอจอบขี้เหล้าเห็นไหมครับอ่าต้องอ่านอย่างนี้นะครับอ่า วันพวกเขาจะมาต่อแถมวรรคหนึ่งครับอ่าวรรคที่สามนี้นะครับ